คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมลัทธิความเชื่อทางศาสนาหลายล้านลัทธิเลย ยกมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งให้กลายเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งทางศาสนาเพียงเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องที่มันลงไปยังแก่นกลางของสภาวะจิตใจของมนุษย์ได้ มันอธิบายได้นะครับ ประการแรกมนุษย์เรามักจะแสวงหาพระเจ้าที่จับต้องได้ พูดคุยได้ ฟังเขาได้เหมือนมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งว่ารู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกัน ประการที่สองเมื่อมนุษย์เราหลงทางประสบภาวะปัญหาต่างๆ บางอย่าง ก็พร้อมที่จะอยากจะโอน อยากจะโยนปัญหาโยนหน้าการตัดสินใจเนี่ยนะครับไปให้บุคคลบุคคลหนึ่ง ที่เขามีความมั่นคง ที่เขาดูพิเศษนะโดยเฉพาะถ้าบางคนพูดเก่ง มีความน่าเชื่อถือ คนคนนั้นก็อาจจะกลายเป็นพระเจ้าในสายตาของเราได้ และประการที่สามเมื่อคนที่มีความเชื่อแบบนี้มาอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ก็มีแนวโน้มว่าเราจะมีความเชื่อความคิดเห็นที่คล้อยตามกลุ่มนี้ไปนะซึ่งในภาษาทางจิตวิทยาเรียกว่าแรงกดดันแบบนุ่มนวลนะครับซึ่งทั้งสามสิ่งนี้ก็อธิบายได้ว่าทำไมเราหลาย ๆ ครั้งนะเมื่อมีความเชื่อแบบนี้นานเข้านานเข้า เราจะมองเห็นทุกอย่างเลยคล้อยตามกับสิ่งที่เราเชื่อ แม้ว่าสิ่งที่เรามองเห็นนั้นอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ดังนั้นสิ่งนี้ที่ต้องระมัดระวังนะว่าหลายครั้งเราเชื่อไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุผล แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นบางคนก็ถามว่าอ้าวแล้วความเชื่อคริสเตียนก็ยังยกมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ชื่อว่าเยซูกลายเป็นพระเจ้า ถ้าคุณอยากรู้คุณกดติดตาม แล้วดูกันคลิปหน้าครับ